สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มก็มี gadget ที่ Samsung เนี่ยภูมิใจนำเสนอมากเลย เพราะว่ามันเป็นกล้อง Android ตัวแรกนะคะ ที่มาจาก Samsung ค่ะ ชื่อว่า Galaxy Camera ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องก่อนเลยนะคะ หน้าตาโดยรวมของมันเนี่ย ก็คือจะไปลักษณะของทางกล้องมากกว่าที่จะเป็นมือถือหรือว่าเป็นแท็บเล็ตอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ความหนาเนี่ยก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง มิล เพราะว่าด้วยความที่มีเลนส์ที่ยื่นออกมานะคะ น้ำหนักที่ สามร้อย กรัมค่ะ พูดง่ายๆคือว่าก็หนาหนักประมาณเดียวกับ iPad mini นะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะใส่ซิมได้เพิ่มตัว micro เอส ดี micro เอส ดี ได้นะคะ แล้วก็จะมีช่องที่จะสามารถเสียบซิมซิมการ์ดนะคะ micro SIM ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีความจุมาในเครื่องอยู่ที่ แปด กิกนะคะ แต่เราก็สามารถจะเพิ่มได้ถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ค่ะ อันนี้เรามาเปิดเครื่องกันเลยนะคะ รอสักพักหนึ่ง มันก็จะ start up ขึ้นมา เวลากดเปิดเครื่องนะคะ มันก็จะเข้ามาที่โหมดกล้องเลยโดยอัตโนมัตินะคะ แต่เครื่องนี้รันด้วย Android ค่ะ เป็น Android สี่จุดหนึ่ง นะคะ อันนี้ลองเทียบกับเจ้าโน้ตหน่อยนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเข้ามาในโหมดกล้องเนี่ยก็ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ก็คือด้านบนจะมีปุ่มชัตเตอร์อยู่นะคะ สามารถที่จะกดถ่าย แล้วก็พอถ่ายเสร็จก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูรูป เพื่อที่จะทำการแชร์ไปทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับทั้ง Wi-Fi และอย่างที่บอกว่ามันใส่ซิมได้ค่ะ ใส่ไมโครซิมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนหรือถ่ายอะไรเสร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะอัพขึ้นไปได้เลย หรือเราจะแต่งรูปก่อนเพื่อเพราะว่าโปรแกรมทั้งหมดเป็น Android ใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะแต่งรูปก่อนก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโหมดต่างๆให้เลือกใช้มากมายนะคะ โหมดที่อุ้มชอบที่สุดคงจะเป็นพวก Rich Tone นะคะ ที่ทำให้ภาพชัดขึ้น Macro ที่ถ่ายรูปใกล้ๆพวกเหรียญหรือของเล็กๆได้ดีมากนะคะ เดี๋ยวจะลองถ่ายโหมด Rich Tone ให้ดูค่ะว่ามีความแตกต่างยังไงนะคะ Rich Tone เนี่ยหลังจากประมวลผลเสร็จเนี่ยจะได้ภาพออกมาเป็นสองแบบค่ะ คือมันจะเป็นการปรับสีนะคะ เดี๋ยวลองสังเกตดูสองภาพนี้นะคะ สีอันนึงจะมีความสดใสกว่านะคะ และอีกอันนึงก็จะสดใสน้อยกว่าค่ะ เจ้า Galaxy Camera นะคะ ตัวนี้มีความละเอียดถึง สิบหกจุดสาม ล้านพิกเซลนะคะ รับรองว่าถือว่าเยอะที่สุดในกล้องมือถือนะคะ ยกเว้นแก๊งโนเกียที่เป็นพวก PureView นะคะ แล้วก็มันสามารถซูมได้ถึง ยี่สิบเอ็ด เท่าค่ะ เป็น Optical Zoom นะคะ คือซูมไปเท่าไหร่ก็ยังชัดอยู่ แล้วก็อุ้มได้ทดลองแล้วมันก็ชัดจริงๆนะคะสำหรับแฟลชค่ะ ก็เป็น Xenon Flash นะคะ ก็คือสามารถที่จะถ่ายภาพตอนกลางคืนได้ แต่จริงๆเนี่ยมันก็จะมี Night Mode นะคะ ที่สามารถถ่ายตอนกลางคืนได้ดีอยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยวอุ้มลองถ่ายแบบซูม ยี่สิบเอ็ด เท่านะคะ คือซูมมากที่สุดให้ดูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยไม่แตกนะคะ ก็คือจุดที่มีการโฟกัสก็โฟกัสได้ดีค่ะ แล้วก็สามารถจะถ่ายพวกโหมดพาโนรามาอะไรอย่างนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีโหมด Expert ค่ะ คือสำหรับขั้นเทพแล้วเป็น manual ก็จะคุ้นเคยสำหรับคนที่เล่นกล้องใหญ่มานะคะ ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับปุ่มที่อยู่ในกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ทั่วไป ก็คือสามารถปรับโหมด P เพื่อที่จะทำให้ภาพสว่างขึ้นสว่างน้อยลงนะคะ หรือว่าโหมด S โหมด A เพื่อปรับความเร็วชัตเตอร์ ปรับ shutter speed ใช่ไหมคะ แล้วก็ปรับพวกรูรับแสงต่างๆ ชัดลึกชัดตื้นค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้จริงจังอะไร แล้วก็ไม่ได้อยากถ่ายยากนะคะ เราก็จะมีโหมดเป็นโหมดธรรมดาให้ถ่ายกันค่ะ อันนี้ก็ใช้เป็น macro mode นะคะ เพื่อที่จะถ่ายเจ้าฝากล้องตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวลองมาถ่ายวิดีโอให้ดูดีกว่านะคะ ว่าการถ่ายวิดีโอของเจ้าตัวนี้นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวลองถ่ายแล้วก็ลองดูกันได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าทำได้ดีนะคะในการซูมค่ะ ค่อนข้างที่จะนิ่งพอสมควร แล้วก็เห็นรายละเอียดชัดเจนนะคะ อันนี้ก็ซูมระดับหนึ่งถ่ายเจ้าหมีบราวน์ค่ะ แล้วก็จะซูมอีกระดับหนึ่งเพื่อที่จะไปให้ถึงความการซูม ยี่สิบเอ็ด เท่าของเจ้า Galaxy Camera นะคะ ด้วยโหมดโหมดกล้องถ่ายกล้องวิดีโอค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงกลับมาที่ระยะใกล้อีกทีนึงค่ะ ก็ทำได้ดีนะคะ แล้วก็ภาพที่ออกมาก็เป็นระดับ Full เอช ดี ค่ะ แต่นะไม่มีกล้องหน้าค่ะ แต่ระหว่างที่เราถ่ายวิดีโอก็สามารถถ่ายภาพไปได้นะคะ ก็จะคล้ายๆพวก เอส สาม Note ทู อะไรอย่างนี้ค่ะ ทั่วไปนะคะ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะคะ นอกจากเป็นกล้องธรรมดาแล้ว มันยังรันด้วยระบบ Android ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรากดปุ่ม Home ในโหมดกล้องนะคะ เราก็จะออกมาที่หน้าจอ Android ค่ะ ตัวนี้รันด้วย Android สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เมื่อเรากดปุ่มกล้องค่ะ เลนส์ก็จะออกมา แล้วเมื่อเราหรือหรือว่าเราสามารถกดชัตเตอร์ด้านบนก็ได้นะคะ มันก็จะเข้าสู่โหมดกล้องอัตโนมัติค่ะ โปรแกรมทั่วไปนะคะ ก็จะเหมือน Android ปกติเลยค่ะ ก็จะสามารถลงแอปจาก Play Store ได้ทุกแอปนะคะ อย่างนี้เนี่ยอุ้มลองอัพ Instagram ด้วยการใช้ Galaxy Camera ถ่ายดูค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยก็จะคมชัดนะคะ เป็น สิบหกจุดสาม ล้านพิกเซลค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะตกแต่งภาพด้วยแอปต่างๆ อย่างนี้ตกแต่งด้วย Instagram แล้วก็ทำการอัพได้เลยนะคะ ถึงเราไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี Wi-Fi เราก็สามารถที่จะใช้ซิมของเราในการอัพได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นข้อหนึ่งนะคะ นอกจากนี้เราก็สามารถที่จะใช้ผ่านแอปต่างๆ โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ได้หมดเลย เพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันทำมาเพื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ อันนี้เดี๋ยวลองเล่นเกมนะคะ อ่า อันนี้เป็น Asphalt เจ็ด ใช่ไหมคะ เราก็มาเล่นเกมดู มันก็สามารถจะเล่นเกมได้ปกติ performance ดีค่ะ หน้าจอเนี่ย ต้องบอกว่าให้ความรู้สึกที่คมชัดกว่า Samsung Galaxy Note สอง นะคะ เพราะว่าจอตัวนี้เนี่ยเป็น Super Clear แอล ซี ดี นะคะ เป็น Capacitive Touch Screen ค่ะ ต้องจอชัดมาก สิบหก ล้าน เม็ดสี สิบหก ล้านนะคะ สุดยอดมากสำหรับจอ อันนี้เดี๋ยวจะลองเล่นเทียบกับ Samsung Galaxy Note สอง ดูนะคะว่าเทียบกันแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเจ้า Galaxy Camera เนี่ย ภาพสวยกว่าเยอะเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันหนักมากค่ะ สามร้อย กรัมเท่า iPad mini ค่ะ แล้วก็หนาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นเกมเท่าไหร่นัก เพราะว่าถือไปสักพักก็จะเมื่อยมือนะคะ โดยรวมสรุปแล้วเนี่ย เจ้า Galaxy Camera เนี่ยถามว่าน่าซื้อไหมในราคานี้นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบดีกว่า ถ้าสมมุติใครชอบถ่ายรูปมากกว่าการใช้โทรศัพท์เจ้าตัวนี้เนี่ยใส่ซิมได้แต่ว่าเป็นโทรศัพท์ไม่ได้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับ iPad mini ที่ใส่ซิมได้ แต่ว่าโทรเข้าโทรออกไม่ได้ค่ะ แต่รับ message ได้นะคะ รับ message ลงแอปพลิเคชันต่างๆได้ค่ะ ก็นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ voice command นะคะ เปิดแฟลชปิดแฟลชก็ได้ค่ะ แฟลชริมข้างๆกดได้นะคะ หรือว่าเราจะสามารถตั้งเวลาถ่ายรูปตัวเองก็ได้ หรือว่าจะเปิดเป็น Wi-Fi Direct เพื่อที่จะถ่ายครั้งเดียวแล้วเพื่อนๆที่มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi Direct ด้วยกันเนี่ยได้รับรูปไปด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความเท่อย่างหนึ่งของเจ้า Galaxy Camera ที่กล้องตัวอื่นอาจจะทำได้ แต่อาจจะทำความละเอียดได้ไม่เท่าเจ้า Galaxy Camera ค่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับคนที่ชอบกล้องหรือชอบถ่ายรูปสำหรับน้อง Galaxy Camera ตัวนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันงวดหน้ากับอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะคะ